อายโยก็ขอสวัสดีชาวแม่พายทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้ โอ้โห ก็อยากจะบอกเลยนะคะว่าคราวนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน map ที่เป็นแนว roleplay นะคะ จากในซีรีส์ที่ค่อนข้างนิยมสุดๆเลยก็ว่าได้ในตอนนี้นะคะนั่นก็คือ map ที่มีชื่อว่า Ultimate Skibidi Toilet Roleplay นั่นเอง
อะฮิอะฮิอะ
ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยเพราะว่ายอดนิยมมากๆในช่วงนี้ และคือแบบนี้นะเขาทำออกมาให้เป็นแนว roleplay นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองประเดิมวิธีการเล่นแบบนี้ดูแล้วกันคือมันเป็นแนว roleplay อยู่แล้วแหละเป็นแบบจำลองการเป็นตัวละครนั้นนู่นนี่จากในซีรีส์เรื่องนี้เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมนะคะว่าจะมีแบบไหนบ้างแล้วก็จะมีกี่ EP แล้วในแบบนี้ พร้อมกับมีตัวในส่วนของทีวีต่างๆ พวกองครักษ์ต่างๆ หรือว่าจะมีการกลายร่างเป็นไอ้เจ้าตัว monster โถส้วมหรือไม่ เดี๋ยวมาลองดูกันก่อน โอ้โหก็อยากจะบอกว่ามันมีหลายตัวมากๆนะคะ แล้วก็มีทั้งสองฝั่งจริงๆ ดูความอลังการของแบบเขาสิคะทุกคน สามารถ teleport to game pass แล้วก็ base ได้ตรงนี้ แล้วก็จะมีการ teleport ไปยัง map ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน แต่ละตัวละครจะมีความสูงประมาณนี้เลยนะคะ ตามในเรื่อง โอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็นตัวคาเมล่า เป็น speaker หรือว่าเป็นทีวีนะ มีหลายตัวละครมากๆเลยในนี้ แถมยังมีตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วแต่กันไปด้วยนะคะทุกคน ดูความอลังการซะก่อน แต่เราจะมาประเดิมตัวละครตัวแรกที่เราเคยเจอเลยก็คือไอ้ตัวนี้ ไหนดูดิ โอ้โห เรากลายเป็นไอ้เจ้าตัว cameraman ไปเป็นที่เรียบร้อย มีความแบบแต่งตัวสามารถ roleplay ชื่อของเราก็ได้นะ ตรงทางด้านฝั่งขวาล่าง ลองดูแอนิเมชันสิ จะมีการ control อู้อะไรวะ เฮ้ย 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 ขึ้นด้วย ขึ้นได้ปะ ขึ้นได้ปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เข้าไปนั่งได้ด้วย โคตรจะเท่เลยนี่ อะไรวะเนี่ย อันนี้คือมันเป็นของ map อยู่แล้วปะวะ หรือว่าอย่าบอกว่าเป็นคนควบคุม ถามจริง ถามจริง อ๋อ เหมือนจะเป็นคนควบคุมนะเมื่อกี้ แล้วก็จะมีการต่อย แปะ การตาย ตายได้ด้วยเป็นแอนิเมชันต่างๆ ลุกขึ้นมา ค่อยๆลุก ลุก broken legs ขาหัก get up ยังไง ลุกขึ้นได้ไหม get up เรียบร้อย มา อุ๊ย เสียงคือแบบดังมาก แล้วคือแอนิเมชันแต่ละตัว คือแบบนี้น่าจะเหมาะกับแนวไหนนะคะสำหรับผู้เล่นที่ทำคลิปนะ เป็นแนวแบบจำลอง roleplay อะไรเงี้ย แนะนำว่าให้มาลองเล่นแบบนี้ดูแอนิเมชันเขาทำมาดีนะ แล้วก็พวกระบบอะไรของเขาเนี่ย รู้สึกว่ามีหลายตัวละครให้เราเลือกเล่นเลย อันนี้จะเป็นตัวละครตัวแรกนะคะ จะเป็นฝั่ง cameraman ส่วนตัวใหญ่ๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูซิ ลองเปลี่ยนเป็นตัวที่ตัวใหญ่สุดๆเลย ตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าสีมันสวยมากๆ คือไอตัวspeaker ตัวนี้ ลองดู โอ้ โอ้ แหลก อือหือ ตัวบะเอ๊ะตัวโหใหญ่นะคะ กระโดดก็สูงด้วย ดู โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยค่ะทุกคน ลองดูแอนิเมชันก่อน เหมือนแอนิเมชันแต่ละตัวของไอ้เจ้าตัว Speaker TV และ Camera เนี่ยจะแตกต่างกันไป อย่างเช่นอันนี้ต่อยนะ อือหือลางยางโคตร เขาเรียกว่าง้างโคตรนาน มี Mid Blast ด้วย เป็นการปล่อย โอ้โหลำแสง Low Blast โอ้ยเป็นมีควันเอฟเฟกต์ควันออกมาดูดีมากเลยนะเมื่อกี้ แล้วถามว่ามีอะไรอีกจะมี Jetpack Stamp เอ้ย เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โหโคตรเท่มีบินด้วยนะคะ อันนี้คือเราสามารถบินได้ดูดิ โอ้โห ความแบบของเขาอะเนาะ อ้าว อุ้ยไงแล้วกลายเป็นตัวนี้วะเนี่ย <laughs> ไงแล้วกลายมาเป็นไอ้โถส้วมตัวนี้อะแอนิเมชัน เออ โดนปั่น เออ เรียบร้อยตาย โอเค จำลองแบบมาได้ดีมากๆ เดี๋ยวสิ ขอเป็นตัวนี้ก่อน โอ้โห เสียงดังมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะลอง teleport ไปยัง Skibidi Toilet Lab ดีกว่านะคะ ลองดูเปลี่ยน เปลี่ยน ได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ โอ้โห เสียงดังมากนะคะ ยอมรับเลยว่าเสียงดังมากแถวนี้วุ่นวายกันเกิน เอาล่ะขอดู skill ไอ้เจ้านี่อีกรอบนึงก่อน จะมี skill Infected ด้วยทำอะไรอ่ะ นี่ ดูดิ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห มีเสียงเอฟเฟกต์อย่างนี้ Kick Knife Stab การแทงใช่ไหมนี่ถือมีด Screech เออ โคตรเท่ โอ้โห คลิกเตะ นี่ ต่อยได้หมดทำท่าอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อน ถ้ามีการเล่นเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อน คือบอกเลยว่ามันเสียงดังมากเลยอะตรงนั้นอะขอลองดูตรงนี้แป๊บนึงนะคะ มาเอ้ยเหมือนแขนเรามันจะเป็นอย่างนี้นะ มันเหมือนจะมีอะไรติดอยู่ด้วยโคตรเท่ ลอง play song ดูดิ เพลงมันติดลิขสิทธิ์ปะมันเล่นเพลงได้ด้วยนะคะทุกคนทำเป็นเล่นไปนะแบบนี้ คือแบบ map ทำออกมาได้แบบโคตรจะดูดีเลยอะโอ้โหทำได้หมดหลายๆอย่างนี่คือแบบเท่จัดๆนะคะ นี่ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็คืออยู่อย่างนี้กันเต็มไปหมดแล้วคือฉีดแบบ roleplay คือสามารถถ่ายคลิปแล้วก็แบบมาลงอัดได้เลยอะไรเงี้ย ดูดีมากนะ แล้ววิธีการ reset ตัวละครคือกดตัว reset ปกตินะคะ แล้วก็จะกลับมาที่เดิม อันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นฝั่ง Speaker Man ฝั่งแบบผู้พิทักษ์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเลือกเป็นพวก monster ดูบ้าง ไหนดูซิโถส้วมแต่ละคน โอ้โห หน้าตานี่คือแบบหล่อเท่จริงๆ ไหนดูซิ มีตัวอะไรที่ดูแบบเกรียนๆไหมโหโถส้วมแบบติดอาวุธครบมือ มาลองเป็นไอ้ตัวนี้ดีกว่า มันต่างกับตัวเมื่อกี้ยังไงอะอุ๊ย เป็นได้ปะโอ้ หน้าตาโคตรน่ากลัวเลยฮะเดี๋ยวลองดูซิจำลองไปลองดูแบบอื่นด้วยแอนิเมชันของตัวพวกนี้จะแตกต่างกับพวกTV Man Cameraman แล้วก็ Speaker Man ด้วยนะคะ แล้วแต่ตัวเลยจะ random หรือว่าจะมีตัวละคร skill นั้นๆของตัวมันเองอยู่ อันนี้จะไปเป็นโรงงานค่ะ Factory ไม่มีใครเลยแฮะ โอ้โหว่างเปล่าเออ ขอลองอยู่เงียบๆสักหน่อยละกัน Factory มี map แบบนี้ให้เรา roleplay แบบถ่ายทำได้หลาย map หลายโซนอยู่เหมือนกันนะ ดูแอนิเมชันไอ้เจ้าตัวนี้ดิ โดนปั่น อุ๊ย ฉีดเลเซอร์ เฮ้ย <laughs> มันอย่างนี้เลยเหรอ อัปเกรดอ่ะ โอ้โห เจอเป้าหมาย1 EA นี่คือระบบการอัปเกรดของไอ้เจ้าตัวนี้ ซิงได้ด้วยเหรอ โอ้โห ร้องเพลง ดูมันส่ายหัว สุดยอดจริงๆ ยังไง ปล่อยเลเซอร์ เลเซอร์ ตายไปซะพวกแก laser eye ดวงตาฉีดไปให้หมด อือหือ บอกเลยว่าโคตรเท่นะคะหล่อเท่ เลเซอร์อันนี้เป็นสีส้มนะคะกับสีเหลืองจะต่างกันไป โอ้โห ดู โอ้โห สุดยอด ฟลาชอีกรอบนึงมา ตายไหมคราวนี้ มันไม่ตายนะคะไอตัวนี้แฮะ โอเคนะเดี๋ยว reset ไป reset กันต่อ <laughs> คือมันมีหลายตัวแหละ ถ้าใครอยากจะมาลองเล่นตัวละครฝั่งไหนอะไรเงี้ยก็ลองมาเล่นดูกันได้ แล้วมันจะมีตัวบินอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ใช่ไหม เราเป็นได้ถูกไหมเฮ้ย เดี๋ยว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 โอเค เฮ้ย เหมือนเราจะบินได้ฮะ มันลงยังไงเอ่ย แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันอาจจะต้องมีปุ่มแบบให้เราแบบไอ้นี่ได้ใช่ไหมมา ขอลองดูระบบก่อนนะแอนิเมชันจะมี Explode ระเบิดเหรอ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยตายเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวอีกรอบนึง อึ๊บ เหมือนจะเป็นในส่วนของบางสิ่งบางอย่างที่น่าจะช่วยพวกนี้ในการเคลื่อนที่เดินทางหรือเปล่า เอาอีกแล้ว เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วฮะ <laughs> แต่ละอย่างแป๊บนึง กลับไปรีใหม่ดีกว่า ตัวนี้ดู ตัวนี้คืออะไร มาเหยียบ ตัวนี้ มาลองดูซิ Blast Music อือหือ อือหือ Light โอ้โห คือมันสามารถเป็นลำโพงปกติเฉยๆเปิดเพลงให้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูตัวสุดท้ายดีกว่า เหมือนจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในนี้นะคะ เหมือนจะเป็นกล้องใช่ไหม เป็นตัวที่แบบใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ในตอนนี้สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เลย ซึ่งก็ไม่รู้ชื่อด้วยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะคะ ลองดูแอนิเมชันของนางคนนี้ก่อน Fire Cannon อู้เอฟเฟกต์ออกมาดูดีนะคะ โจมตีต่อย ใช้ค้อนทุบ Jetpack ใช้ jetpack บินได้อะเอาไง บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว อันนี้คือ โอ้โห ปล่อยไฟตรงกลาง เท่เกิน magnet แม่เหล็กนะคะ ดูสิ่งของที่เป็นแม่เหล็กได้ Stomp อือหือ มีอะไรอีก Blast Malfunction โอ้โห บอกเลยว่าแต่ละตัวที่คือแบบทำ skill หรือว่าเอฟเฟกต์อะไรออกมาดูดีมากๆ แต่ติดตรงที่ว่ามันไม่มี skill แบบ PVP จริงๆนะนะคะ ก็คือแบบ roleplay เอาไว้เฉยๆ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะเล่นแบบนี้แล้วเรากลายเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย อ้าว ตัวเราเหมือนจะ bug ไปแล้วฮะ มา แล้วก็จะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ map นี้ เดี๋ยวเป็นตัวที่สุดท้ายดีกว่า มี 3 ตัว ตัว 3 ตัวต่างกันยังไง อุ๊ย เฮ้ย นี่ดูไอ้สามตัวนี้สิ อุ้ยแล้วมันเหมือนจะมองเราตลอดเลยปะเวลาเรามองดูดิโหน่ากลัวมากเลยอะแอนิเมชันตัวสุดท้ายมา Fire Rocket ปล่อย rocket ร้องเพลงได้ โอ้โห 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 นี่ นี่บอกเลยว่าสู้ไอ้สามหน่อนี้ไม่ได้หรอกคะอ่ะ เราจะรีวิวอัพประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับ map ที่มีชื่อว่า Ultimate Skibidi Toilet Roleplay เป็น map <laughs> เป็น map แนวแบบว่า roleplay นะคะทุกคนสำหรับ map นี้เลยก็คือจะมีหลาย map มากๆ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 4 map ด้วยกันไม่ว่าจะเป็น map โรงงาน map lab นะคะ map GM Big City โบสนะคะ แล้วก็ Skibidi Toilet Lab นั่นเอง อันนี้ไปได้ไหมไปได้ก็คือจะโผล่มาในนี้ก็คืออยู่ในเมืองในซีรีส์ Skibidi Toilet นั่นแหละ ซึ่งถ้าใครอยากจะมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะคะไหนดูระบบการอัปเกรดดิ อือหือ เฟี้ยวเกิน นี่ เออ เราจะจบคลิปแบบนี้ไปละกันนะคะทุกคน นี่ก็ใครที่อยากจะมาเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ละกันนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม